ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องรถไถคนจนกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับ สนอกสนใจมาดูชมได้นะครับหรือติดตามมาในเพจใน YouTube นะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับวันนี้มาดูร้านทวีชัยเจริญยนต์ว่ามีของอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ โอ้โหเครื่องเยอะเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับสวยนะครับ ปั๊มเปิมเดิมๆนะครับเครื่องนี้เดินนิ่มเลยนะครับ ตัวนี้สวยมาก นะครับ ตัวนี้อยู่ในราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ สนอกสนใจรีบเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ เหมือนกันนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับผิวสวยๆนะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับตัวนี้ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ ตายาวนะครับหางบอลนะครับผิวสวยๆเดิมๆนะครับติดนิ่มๆเสียงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อย นะครับสภาพสวยมากเลยนะครับ สภาพเดิมๆผิวสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ ที เก้าสิบ นะครับ อาร์ ที เก้าสิบ ตัวนี้ก็สวยนะครับ สนอกสนใจนะครับสายคูโบต้านะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับตัวนี้จะเป็น อี ที เก้าสิบห้า นะครับ อี ที เก้าสิบห้า ผิวสวยๆนะครับตัวนี้ติดนิ่มเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับผิวสวยๆเดิมๆบางๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัดนะครับตาโตนะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ ตัวนี้ปั๊มเปิม เดิมนะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับจะเป็นในด้านโครงกระทิงแดง เค เจ็ดสิบสอง นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับสนอกสนใจมาดูชมได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระทิงแดง เค เจ็ดสอง พัดนะครับตัวนี้โครงเดิมๆนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน พร้อมล้อยางนะครับ ตัวนี้จะเป็น ที เอฟ แปดห้า เจ้าโลกนะครับ สวยนะครับสายยันมาก็มีนะครับมาดูชมได้นะครับหรือจะเป็นในด้านดึงน้ำนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ในด้านโครงนะครับตัวละ แปดพัน นะครับ สวยๆนะครับ ไปดูด้านนี้ต่อครับโอ้โหเครื่องเข้ามาเยอะนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับจะเป็น อี ที เก้าห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ อี ที แปดสิบ นะครับ หรือจะเป็นในด้านสายยันมา ที เอฟ แปดห้า เจ้าโลกนะครับ เก้าห้าสวยๆนะครับ นะครับ มาดูชมได้นะครับเครื่องเยอะนะครับเครื่องลงใหม่เยอะเลยนะครับ สนอกสนใจมาดูชมได้นะครับ นี่ช่างผู้เชี่ยวเชี่ยวชาญงานนะครับเอาหวัดดีหน่อยเลยครับช่างแดนช่างแดนหวัดดีหน่อยครับโอ้นี่ช่างผู้ชำนาญงานนะครับนี่คนนะครับนี่ช่างแม็กนะครับ สวัสดีครับช่างแม็กโอเคนะครับ มาดูชมได้นะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงนะครับโครงก็เยอะนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ตัวละ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน มีนะครับโครงเกียร์ทุกตัวนะครับ โครงมีประมาณเกือบสองร้อยตัวนะครับ ดูดีๆนะครับเลือกชมตัวไหนได้นะครับ มาดูชมได้นะครับสายดึงน้ำนะครับ หรือจะเป็น อี ที เก้าห้า นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ก็มีนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ดูชมได้นะครับ โครงมีเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็น ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับ ตัวนี้เครื่องสวยเดิมๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นเครื่องยึดนะครับเครื่องเดิมๆนะครับมาดูชมได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที เอฟ แปดห้า เจ้าโลกนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ มีหมดนะครับทั้งคูปต้ายันมานะครับสนอกสนใจมาดูชมได้นะครับ หรือจะเป็นในด้านคูปต้า อี ที แปดสิบ นะครับเครื่องเดิมๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ สนอกสนใจมาดูชมได้นะครับหรือสอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ติดกับไฟแดงไซงามนะครับ นี่ลูกค้าก็เข้ามาอีกแล้วนะครับ โครงเยอะนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับสนอกสนใจมาดูชมได้นะครับอัปเดตของนะครับของเข้ามาใหม่เยอะนะครับ หรือจะเป็นในด้านรถอีแตนนะครับรถอีแตนก็มีนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โครงเยอะนะครับมาดูชมได้นะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปนะครับ สนอกสนใจมาดูชมได้นะครับ เบอร์โทรตามนี้ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ